ให้แฟ
โอ้โห
จะทำยังไงให้เขาว่าได้น้องเนี่ย
หลง
เมื่อได้ฟังว่าจะทำกิริยาวางตัว
ลงมาได้แล้วปวดคอ
เจ้าของเมือง
เป็นอะไรเนี่ย
แหมอันนี้
เรือเก่าๆ
ผมไม่ได้ร้องได้
ควร ของเก่า
โอ้โหของเก่าของ
ไม่ได้ได้มา เรือ สมควรเกลียดรำคาญ
แหม กูโมโห
โอ้เอาหน่อยที่เอาหน่อย
โอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเอ๋เต๋
เอาดิเอาดิ
มึงรอให้มันกระปี้กระเป๋าหน่อยสิมึงช้าแบบเนี้ยหัวมึงจะดับไหม
เออ
พี่ชิบหาย
ไม่ได้เรื่องนะเนี่ยไม่ได้เรื่องนะไปช่วยกันชกนะ
เพื่อนด้วยมันไม่ไหวหน่อยวะดู
โอ้
ช้าเกินง่วง
ไม่ไหว
ขอแลบ
ให้มันนึกเถิงหน่อย
มองหน้าพยอดคน
เอาปั่นหน่อยปั่นหน่อยดิ
ทำไมเป็นคน สิ้นคิด
เพิ่มแรงให้มันหน่อย
มันเดี๋ยวสิคนมันเสียใจแทนคุณอะไรนักหนาแล้ว
มึงร้องเหมือนคนนึกก่อนไม่ออก
ใช่สองเอาหน่อย
เดี๋ยวกูจะฟังมึงร้อง
เออ
กูไม่พลาดหรอกเอา
มองพยอดคน ทำไมเป็นคนสิ้นคิด
เอาหน่อยดิ
มาทิ้งเมีย ไว้กับอดีต
นั่น
เราขอใช้สิทธิ์เมียเก่า
เออ
ทั้งวันคืนยืนหยัด แม้คนจะจัดกันไม่หยุดรู้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่กู
ทำไมรู้ด้วยเหรอว่ามันจัด
โอ้โหโชว์ โอ้โหเนี่ยเขามีแรงเนี่ย มึงมีเปล่าเนี่ย
2 ชั่วโมงกว่ากูบอกเลย2 ชั่วโมงกว่า ขึ้นเตียงไม่ได้
โอ้โห
ทั้งวันคืนยืนหยัด เขา จะจัดกันให้ น ดูสิดู พ่อคุณ
โอ้โหมัน
ดูตา พ่อคุณเป็นน้ำข้าว
เออ
ปริญญา หน้าปูดใหญ่
เออ
คงมีแต่ปลายแพรวพราว
โอ้โห
ช่วยน้องด้วย
เดี๋ยว
ร้อนแล้ว
จะร้องก็ถือไมค์ไปด้วยเนี่ยกูว่ากูจะลำไม่ถนัดมันจะด่าไม่ถนัด
อ๋อ
ไอ้ต๊อก ถือไมค์ให้กูที
จัดการเลย
แต่งกันลงตัวแล้วใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
ไมค์เน็ตกูเสีย
เอาให้แซ่บเลย
กูร้อง
ด่าให้ถึงสวงเลย
ใจเย็น
ใส่
ลูกมีอยู่ มากมาย
เฮ้ย เฮ้ยปากมันอยู่นี่
เอาเงียบเฉยเลย
เอา
โอ้ย
ไม่กู
โอ้โห จะอ้วก
ไม่กู
ใช้ตัวอื่นไปก่อนเลย กำลังก็เปิด
เฮ้ย ทำไมมาให้ทำไม
ไม่ให้
โอ้โห ไอ้เหี้ยจิ ไม่น่าส่งเข้ามาเล่นเลยจ่อไม้เข้าที่จมูกเลย มึงเหม็นอะไรเหม็นอะไร เหม็นอะไร อะไรหรือจมูกขาดเปลี่ยนไหมดิ
หากว่าเธอพอใจ จะยกให้ เปล่าๆบางรูปงามบางไม่งามบางก็ มีน้ำมีนวล บางสูงต่ำและอ้วน
อะไรอ่ะ
จะเกะกะนี่เกะกะนี่
ลิเกราพีใครลำเนี่ยว่าไงนะ
บางสูงต่ำและอ้วน เธอก็ควรเลือกเขา
โอ้โหยังเล่นอยู่
เดี๋ยวจัด
นี่วันนี้เขาใส่มงกุฎมาไงเดี๋ยว
สู้เขาพี่สู้เขา
ตัวนี้ใช้ได้วะ ชอบ
พี่นพรัตน์ ใจเด็ด
นี่เป็นอะไรใหญ่แล้วนะ
มึงมาถึงแค่น้องมัน
เขาเปรียบเหมือนเบ็ด ล่อเหยื่อ
เดี๋ยวแม่ช่วยเดี๋ยวแม่ช่วย
แม่ป่าน้อยอร่อยเหลือ
ดีมากลูก
แต่มาลงเนื้อปลาเน่า เหม็นกลิ่นเน่าอ่ะ
เหม็นมาก
เหม็นมากสิ จะบ้ากันไปแล้วนะ ประเดี๋ยวแม่ปางจะตูดปัด ปัดปัดปัด ปัดปัดปัด
หยอกเล่นของจริงเฉา
แม่ปาง อะไร อะไร
เฮ้ยเล่นของจริงเฉาเลย
เล่นครั้งเดียวแล้วก็พักไปเลยนะ
ใช่
ประเดี๋ยวแม่ปาง จะตูดปัด บอกนพรัตน์
พี่เบิร์ด
อะไร
นอนกับผมไหม
12 13 14กูค้าง
โอ้ยจริงนะ
มึงจะนอนมึงก็จับมาเลย
เอาแล้ว กูได้กินมายองเนสนะ
แต่
บอกนพรัตน์
โอ้ยเล่นไปเถอะเล่นไปเถอะ
ทำไม
ไม่มีใครเราคิดอะไรหรอกเพราะว่าตัวนักแสดงของนพรัตน์มีแต่ตัวพักทั้งนั้นเลย
พระเอกเหรอ
พระพี่นาง
แม่ไม่เอาอย่างนี้สิเก็บอาการหน่อย
ไม่ไหวหน้าสั่นเหลือเกินเว้ย
บอกนพรัตน์
ลงยัง
เบา
ไม่ลง
อ้าว
กูอยากให้ดู
ชิบหายโบกมือแล้วหน้าจริงจังซะด้วยมาทำหน้าดุใส่กูอีก
ใครร้อง
แรง
พวกนี้เป็นแฟนกันนะ
ตาม
ไป
คิดว่าสงสารใช่ไหม อย่าฝืนเลย
ไปล็อกเขาไปล็อกเขาไปล็อกเขา เอาสายให้เอาสายให้
จะเปียกน้องเอ็มปริญญา
ช่วยหน่อย
ข้าวของ มา
เอาที่เก็บไปเลยไป
โอ้ยเฮ้ย
อะไร
สายมีแค่นี้มันสายอะสาวอะไรก็ยาวเนี่ย
เอา
จะขายอีกแล้ววะ
ไอ้เปรตตีเวลาอยู่ได้
เฮ้ยปีหน้าเราจะได้บอลถึง2 ทีมไหม
ทำไม
ได้
จะเปรียบน้องเอ็มปริญญา ผมขออุปมา ให้เป็นแม่ค้าชั่วคราว
ดีมาก
ขายทั้งหอยหลอดหอยนางรม
นี่เหรอ
ทั้งหอยขม หอยแครง
จัดมาเลย
หอยแมงภู่ ราคาแพง ไม่ใช่จะแก้ มากราบ ถ้าเธอเป็นหอยหัวหิน ยังมีคนกินคนค้า แต่หอยน้องแอมปริญญา ขืนไข่ขา ก็เน่า เพราะเธอเป็นหอยแม่งหืนปล่อยไว้ข้างคืนหนึ่ง เอาไว้
ตายตายเหมือนไฟ
ของขึ้นของขึ้น ของขึ้น
ไป ว่าไงรถชูรสบ้างนะ
ผมไม่มีชูรสจริงๆอาจารย์
หยุดเฮฮากันได้แล้วชเวภู ถามสั้นๆเธอจะกลับ
ไม่เป็นไร
หรือเธอ จะไม่กลับ
อยากรู้ที่เธอมาเอง ถึงแม้จอมพญา จะเป็นแผ่นดินที่ฝังคายรบของข้าชเวภู แต่ด้วยยามนี้ ข้าขอฝากชีวิตไว้กับสุรเทวีหน้าแผ่นดินกล้าฟ้า ไม่กลับไปที่นั่นอีก
พวกเจ้าทั้งหมดคงจะได้ยินแล้วนะ อย่าอยู่ให้อายคนอื่นเลย กลับ
หัวใจของพระฤาษี แทบแหลกสลายเมื่อได้ยินคำพูด ของชเวภู
ถึงแม้ว่าข้าจะรักแสนรัก